สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เรา TKvision กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งสินค้าในครั้งนี้คือกล้องวงจรปิดที่เด่นทั้งการทำงานในเรื่องภาพและเรื่องเสียง จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โดยของภายในกล่องก็จะมีของแถมมาอย่างเช่นเคย ก็คือพระเอกของงานน็อตกับพุกตัวกันน้ำแล้วก็ใบคู่มือเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ เรามาดูคุณสมบัติหรือว่าฟังก์ชันของกล้องตัวนี้กันเลยดีกว่า ซึ่งกล้องแบรนด์ HIKVISION ในสมัยนี้เขาก็มักจะเพิ่มฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ เอ ไอ เข้ามา โดยชื่อรุ่นของเจ้าตัวนี้ก็ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลย โดยเจ้ากล้องตัวนี้นะครับจะเป็นกล้อง fixed turret ไม่ใช่ทรงโดมนะ ซึ่งอย่างแรกเลยที่ต้องพูดถึงก็คือ ColorVu สามจุดศูนย์ หรือว่าก็คือระบบภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้ว่าในที่ตรงนั้นจะมีแสงน้อยมากก็ตาม แล้ว ColorVu สามจุดศูนย์ เนี่ยมันดียังไง ซึ่ง ColorVu สามจุดศูนย์ จะมี เอ ไอ เข้ามาช่วยในเรื่องภาพ เช่น ลด motion blur ทำให้การเคลื่อนไหวไม่มีอาการเฟรมตก หรือว่าเบลอจนดูไม่รู้เรื่อง แล้วความสว่างของภาพก็ถือว่าให้ความสว่างได้ชัดกว่าเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ และให้เม็ดสีในแต่ละพิกเซลได้มากกว่าตามที่ขึ้นให้ดูเลยครับ ส่วนความละเอียดของกล้องตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ ล้านเมกะพิกเซล มี Progressive Scan ซี มอส อยู่ที่ หนึ่งทับหนึ่งจุดแปด พร้อมกับ Smart Hybrid Light ที่สามารถทำงานได้ด้วยแสง สาม รูปแบบ ก็คือ หนึ่ง แสง White Light สอง แสง ไอ อาร์ แล้วก็แบบที่ สาม จะเป็นการทำงานควบคู่กันของทั้งสองแสง ในแบบที่เราคุ้นชินกันเลย ต่อมา ดับเบิลยู ดี อาร์ หรือว่า Wide Dynamic Range นั่นก็คือการปรับแสงตามฉาก ให้ไม่มีจุดไหนที่มืดจนเกินไป หรือว่าสว่างจนเกินไป และตรงจุดนี้เองกล้องตัวนี้พอมี เอ ไอ เข้ามาช่วย มันก็ยิ่งทำงานดีมากขึ้นไปอีก ต่อมา Motion Detection ตรวจจับบุคคลและยานพาหนะแบบ Deep Learning มีระบบ Two-Way Audio สามารถสื่อสารผ่านกล้องได้ และที่สำคัญเลย กล้องตัวนี้มีไมโครโฟน สอง ตัว บันทึกเสียงคุณภาพสูง ต่อมากล้องตัวนี้สามารถจ่ายไฟผ่านสายแลนได้ ซึ่งนั่นก็คือระบบ พี โอ อี นั่นเอง ส่วนทางด้านความต้านทานหรือว่าความทนทานเนี่ย เจ้ากล้องตัวนี้มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น นั่นก็คือ ไอ พี หกสิบเจ็ด แถม body ยังเป็นเหล็กทั้งตัว ทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบสามสิบ องศา จนไปถึงความร้อน หกสิบ องศา และยังมีเปลือกหุ้ม Type โฟร์ เอ็กซ์ ป้องกันการกัดกร่อนอีกด้วย ส่วนสายด้านหลังตัวกล้องก็จะมีสาย alarm Audio In Audio Out ช่องพอร์ตแลน แล้วก็สายแจ็คตัวเมีย เอาไว้จ่ายไฟนั่นเอง โดยรวมแล้วเนี่ยกล้องตัวนี้มีความสามารถที่ไม่แพ้ตัวไหนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพหรือเรื่องเสียง และยังมีเรื่อง เอ ไอ และ ColorVu สามจุดศูนย์ เข้ามา ทำให้เจ้ากล้องตัวนี้ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากๆ ทั้งในตอนกลางวันและตอนกลางคืน สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้าก็สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม